สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมาอัปเดตความยอดนิยมของน้องลิซ่าจาก Circle Social Chart หรือกาออนชาร์ตเดิมสำหรับครึ่งปีแรกปี สองพันยี่สิบสอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย Circle Social Chart ค่ะ เป็นระบบการจัดอันดับความนิยมของศิลปินจากโซเชียลมีเดียแต่ละรายการเช่นค่าดัชนีสังคมของ YouTube TikTok V Live Mubis และ MyCeleb โดยในครึ่งปีนี้นะคะ ได้มีการจัดอันดับดังนี้ หนึ่ง BTS สอง BLACKPINK สาม LISA สี่ Lim Young-woong ห้า Jessie หก TWICE เจ็ด Treasure แปด Kim Ho-joong เก้า JHOPE สิบ IU และนี่ทำให้น้องลิซ่ามีความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ณตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งตั้งแต่ปล่อยโซโล่มาลิซ่าก็ปังไม่เคยหลุดจากชาร์ตนี้เลยค่ะ ติด top five ตลอดอันดับที่ peak สูงสุดก็อยู่ที่สองค่ะ ในเว็บไซต์ Official ของ วาย จี เอง ก็เคยเอาลงเว็บนะคะ แสดงถึงความนิยมอย่างต่อเนื่องจากโซเชียลมีเดียรวมถึงตัวของวง Blackpink เองก็อยู่ในชาร์ตนี้มานานด้วยเช่นกันค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ comeback เป็นเวลาเกือบสองปีแล้วนะคะ นี่ก็กลางเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ยังไม่มีข่าวการถ่ายทำ เอ็ม วี เลยค่ะ เงียบมาก แต่สไตล์ วาย จี มักจะโปรโมทปล่อยโปรคำก่อนวัน comeback จริงแค่ สอง อาทิตย์เอง ก็ต้องใช้คำว่ารอต่อไปนะคะ ไหนๆบิงก็รอการกลับมาของสาวๆได้เกือบ สอง ปีแล้วเนาะ แต่แอดว่าน่าจะรอให้ผ่านทางงาน พับจี ไปก่อนข่าว comeback เพิ่มเติมอาจจะมา เพราะจริงๆแล้วค่ะมาต่อเนื่องไปถึง World Tour ด้วยนะคะ อย่างสถานที่จัดคอนเสิร์ตขนาดใหญ่อย่างพวก stadium ตามประเทศต่างๆ ต้องจองกันล่วงหน้าเป็นปีถ้าเกิดเลื่อน comeback ขึ้นมาจริงก็คงจะกระทบพวกนี้หมดเลย ยังไงก็อดใจรอด้วยกันไปนะจ๊ะ และนี่ค่ะก็เป็นข่าวความนิยมของน้องลิซ่าและสาวๆ Blackpink กับ Circle Social Chart ที่แอดนำมาให้ได้ชมกัน ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารอัปเดตของน้องนะคะ และร่วมมาเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ